เอาละครับทุกคนคลิปนี้นะครับพี่จะมาสุ่มหามัดเบิร์นเดทนะครับซึ่งมัดเบิร์นเดทเนี่ยจะถูกเอาออกในสุดสัปดาห์นี้นั่นเองเนาะนะครับจังหวะนี้นะครับเกมก็เลยเอาคูณ2มัดเข้าเกมมานะครับตอนนี้ก็คือมัดมีโอกาสออกง่ายขึ้นนะครับ2เท่านั่นเองเนาะจากกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้นะครับก็คูณ2ไปนั่นแหละนะครับซึ่งนะครับงบที่พี่เตรียมมาในวันนี้นะครับเพื่อหามัดเนี่ยอยู่ที่ 300,000 เพชรเลยนะหรือว่า 300,000 emerald ก็ได้นะครับถ้าใครเรียก emerald นะ นะครับมาดูกันนะว่าพี่จะหมดเท่าไหร่นะครับ 300,000 พี่คงแบบไม่หมดถึงศูนย์หรอกมั้งนะพี่ว่านะ นะซึ่งนะครับพี่ก็ได้เปิดนี่เลย auto sell ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะ ก่อนไปดูกันนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์นะครับกด Subscribe พี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่นั่นเองเนาะถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากๆครับก่อนที่เราจะไปเริ่มสุ่มกันนะพี่ก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์นะครับสำหรับคนที่มีมัดนะว่าสุ่มมัดเบิร์นเดสกี่ครั้งนะครับออกนะถ้าใครนับไว้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้แล้วแบบเหมือนใครโชคดีสุ่มรอบเดียวได้อะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับมาเราก็ไปสุ่มกันเลยนะครับซึ่งมัดนะครับเผื่อใครไม่รู้นะจะอยู่ในแบนเนอร์2เท่านั้นนะครับนะโอเคมาสุ่มกันเลยดีกว่าตอนนี้ตัวนี้เข้านะครับจากโจโจ้ภาค6พี่ก็จำชื่อไม่ได้แล้วมันเป็นก้านนะครับโอเคถ้าพร้อมกันแล้วมันเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าโลแรกของเรา อุ้ยพ่อมา <laughs> นะครับพี่เตรียมการันตีไว้เนาะนี่ไงหลอดการันตีรีแล้วด้วยนะครับโอเคมารอบที่2วิฟรีเซอร์ รอบที่3อ้าวไม่ได้เลยรอบที่4ได้อะไรมาโอ้โหได้แต่ตัว regen ทั้งนั้นเลยนะฮะรอบโอ้ลูฟี่มาทำสคริปต์นะครับแต่โอ้ยโอเคพ่อมาอีกแล้ว อ่ะรอบที่5หรือที่4ก็ไม่รู้นะครับไป ยาว โอ้ยโกคูมานะครับ ใครเนี่ยอุ้ยเซนวงซากุระนะครับ อุ้ยพ่ออีกแล้วโอ้โหลูฟี่นะครับมาเรื่องเดียวกันเลยอุ้ยโอเคตัว mythic อีกออกตัวหนึ่งไอ้นี่มันเป็นใครวะ <laughs> พี่จำไม่ได้นะแต่มันมาจากเรื่องโจโจ้เหมือนกันนะครับมันน่าจะเป็นตัวจากภาค1นะแต่พี่จำไม่ได้จริงนะว่ามันแบบมาตอนไหนอะนะ พ่อใหม่อะโอเค พ่ออีกแล้ว <laughs> พ่อออนทุกวงการนะ อูริวมานะครับแต่ วิจะการันตีหนึ่งแล้วนะอ่ะ เนี่ยจะการันตีตัว Celestial เลยนะวิ Celestial ออกก่อนการันตีด้วยถือว่าเอาเรื่องนะ140โลนะครับ150ไม่ออก อุ้ยโอเคโกคูมานะครับ170โลไปแล้วอ่ะ อุ้ยออกอีกแล้ว <laughs> ออกง่ายมากเลยนะตัว Celestial นี้เดี๋ยวนี้ออกง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ไปโอ้โหปานลมเบจิโต้มา โอเคโกคูนะครับอุ้ยออกแล้วทุกคนดูดิตัว Celestial ออกอย่างบ่อยเห็นนะออกก็บ่อยเกินนะครับเวลาต้องการนี้ไม่เคยจะออกนะ ไป การันตีพอดีนะครับโอเคโอ้โหไม่ได้หนึ่งการันตีหนึ่งไม่ได้นะครับโอเคต่อจากนี้นะครับพี่จะ time skip ให้ละกันนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะก็ดูพี่สุ่มไปเพลินๆได้นั่นเองนะครับโอเคพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ let's go
I smiled at them and said she told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. I smiled at them and said she told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so.
One minute later.
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็สุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด 300,000 เพชรจริงๆเลยนะครับ ดูเพชรตอนนี้ที่ดิเหลือ555 emerald เท่านั้นเองนะโคตรน้อยเลยตอนนี้คือแบบพี่กลับมาจนอีกรอบหนึ่งนะ 300,000 เพชรนี่คือพี่ฟาร์มมานานมากเลยนะครับ ประมาณเกือบเดือนหนึ่งเลยนะ ตั้ง 300,000 เพชรเลยนะครับนะโอเคนะครับ ซึ่งผลประกอบของเราก็คือ <laughs> ไม่อยากจะพูดว่าพี่แม่งไม่ได้มัดเลยนะครับ พี่แม่งไม่ได้มัดเลยนะพี่แม่งไม่ได้มัดเลยนะพี่แม่งไม่ได้มัดเลยนะครับ แล้วดูตัวที่เราได้นะครับ ได้แต่อะไรนะครับ ได้แต่กาดดูดิ โอ้โห กาดมาประมาณ 30 ตัวครับ ยังไม่หมดนะ ดูพ่อกับไอตัวซอสแมนตัวนี้นะครับ ดู <laughs> ไอ้เหี้ยมึงมาเต็มข้างกูแล้วเนี่ยนะครับ พี่ลบไปบางส่วนเลยนะ มันก็เลยแบบดูน้อยลงไปเยอะเลยนะครับ ตอนแรกมันมีประมาณ 500 กว่าๆนะ ตอนนี้พี่ก็นั่งย่อยไปเยอะแล้วนะครับ แล้วดูนะครับ ตังค์ที่พี่ได้มานะครับ จากต้นคลิปเท่าไหร่นะ 60,000 หรือว่าเท่าไหร่นี่แหละครับ ดูตอนนี้พี่มี 1,100,000 นะ คิดดู <laughs> 300,000 เพชร ได้อะไรนะครับ ได้มา 1 ล้านเหรียญ โอ้โห ให้ตายเถอะ นี่คุ้มไหมเนี่ยนะครับ คุ้มหรือเปล่า ทุกคนคิดว่าคุ้มไหมนะครับ สุ่มตั้ง 300,000 มัสไม่ออกนะ แถมช่วงนี้นะครับ ยังเป็นอีเวนต์คูณ2 rate drop มัสด้วยนะ ซึ่งมัสแม่งก็ยังไม่ออก <laughs> โคตรเศร้าเลยนะครับ ตอนนี้ แต่รู้ไหมครับ ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีนะ ดูพี่ได้อะไรมานะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ ดู <laughs> พี่ไปสุ่มนะครับ ให้โจทาโร่เนี่ยประมาณ 30-40 โลนะครับ พี่ได้โอเวอร์ลอดมา ไม่ได้มัดนะครับ แต่ได้ buff unique มานั่นเอง
Don't care,
เนาะ โอ้โห
don't care,
ค่อน ข้างจะโอเคอยู่นะ
don't care, still don't care.
นะครับ ก็คุ้มไหมเนี่ย 300,000 เพชรได้ buff เนี่ยครับนะ เนี่ยนะครับ เท่าไหร่ 0.2% ใช่ไหม ใช่นะครับ 0.2% โอ้โห <laughs> น้ำตาแทบไหลนะครับ ได้ buff Overlord มาแทนเนาะ ไม่ได้มัสมาเองนะครับ ซึ่งมัสเนี่ยพี่ก็อยากได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เป็นตัว damage ก็ได้นะครับ เป็นตัว sup ก็ดีนั่นเองเนาะ เพราะว่ามันเป็นตัว damage ที่ค่อนข้างจะแรงมากเลยนะ ถ้าแบบมี buff unique เนี่ย แล้วก็เป็นตัว sup ที่มันสามารถ slow air ได้นะครับ ซึ่งโบเบกนะครับ ก็สามารถ slow ได้เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเน้นไปทาง sup ซะส่วนใหญ่นะครับ โอเคครับทุกคนคลิปนี้นะครับ พี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ นี่นะก็จะเป็นนะครับคลิปหามัส EP สุดท้ายของพี่แล้วนะ เพราะว่าพี่ก็จะเก็บเพชรนะครับ ไปรออัปเดตหน้าเลยดีกว่านะ พี่ก็จะไม่หาแล้วนะครับ ในเมื่อ 300,000 เพชรนะครับ มันไม่ออกพี่ก็ไม่เอาละ กูไม่เอาก็ได้นะครับ 300,000 เพชรมันไม่ออกก็โอ้โหก็เกินไปนั่นเองนะครับ บางคนเขาสุ่มแบบ 10 โลครั้งเดียวได้เลยก็มีเยอะแยะนะครับ ส่วนพี่แม่งไม่ออกนะครับ ก็ตัดใจแล้วกันนะครับผมนะ ไปรอเอาตัวรับตัวใหม่ก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe พี่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่นั่นเองเนาะ ถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากๆครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
Audio Jungle.